พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
ทริปนี้พระอาทิตย์ทำงานหนักน่าดูเลยล่ะครับแต่ถึงแดดจะแรงแค่ไหนก็ไม่เป็นไรลุยไหนไปนั่นก็ไม่มีหวั่นอย่างวันนี้เราบุกไปกันที่นาข้าว 20 ไร่ของลุงวินัยที่รวงเหลืองสวยแน่นเต็มแปลงเล่นเอาเจ้าตัวถึงกับปลื้มใจทุกครั้งที่ได้มาเห็นเลยล่ะครับ
วินัยบัวบาน 180 หมู่ 11 ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม
ขออนุญาตกางร่มก่อน เอาอะไรมาใช้มั่งครับพี่
3 ตัว
3 ตัวเลยช้างสยามช้างนาคช้างทอง
ครับฉีดไป2 รอบ
ฉีดไปสอง เดี๋ยวนะพี่สั่งมากี่ชุดชุดเดียว
ชุดเดียว
รอบละ20ไร่2รอบก็40ไร่ถูกไหมพี่
ครับ
พอไหม
พอ
พอเลยใช่ไหม
เนี่ยรอบ3ที่จะเกี่ยวไม่กี่วันเนี่ย
หมายถึงหว่านรอบเดียว
รอบเดียว
แต่เกี่ยวได้3รอบ
ครับ
เดี๋ยวนะ มัน
เรื่องจริงครับ
ไม่มีนะ มันต้องปกติเขาแค่หว่านรอบเดียวแล้วก็เกี่ยวเสร็จแล้วก็หว่านใหม่ถูกไหมแล้วใช้ตอเดิมเนี่ยนะ
ต่อเดิมนี่ฮะ
แล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ครับครับ
3รอบอะ
3 รอบ
ไม่ต้องหว่านเลย
ไม่ได้หว่าน
นี่ประหยัดเมล็ดพันธุ์แบบเยอะมากเลยนะ
ครับ
แล้วมันขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้น
โอ้นานไหมพี่นานไหมพี่ฉีดไปกี่วันนานไหม
เขี้ยว ประมาณ3 วัน 4 วันก็เริ่มเห็นผลผิดแล้ว
ปิดตาเลยเหรอ
ครับ
3-4 วันอะนะ
ครับ
ที่พี่ฉีดอะเหรอ
ครับมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
เขียวแล้วใบมันไม่มีเป็นอะไร
ดินดีไหม
ดินก็ดี
ไม่นี่เป็นมีปัญหาเรื่องดินเลย
ครับ
แล้วข้าวอ่ะมันแตกต่างจากเมื่อก่อนไหม
โอ้โหแตกต่างก่อนๆลงทุนเยอะข้าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเท่าไหร่อ่ะ
ปุ๋ยก็20 กว่า
20เท่าไหร่
24 ถึง 26
24 ถึง 26กระสอบ
ครับ
กระสอบเท่าไหร่ปุ๋ยอ่ะ
ย่อนพันหน่อยหนึ่ง
หย่อนพันหน่อย
ครับ
900
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
ตีกลมๆสักพันแล้วหลังจากเอาช้างสยามมาใช้อ่ะ
14 ลูก
โอ้
วันแค่14 ลูก
24 ถึง 26แล้วหลังจากใช้ช้างสยามใช้ปุ๋ยแค่14ลูก
ครับ
ไอ้ข้าวที่พูดอยู่เนี่ยอันนี้คือตอเดิมนะไม่ใช่หว่านใหม่นะ
ต่อเดิมฮะต่อเดิม
แล้วดูข้าวดิมันแน่นมากเลยนะ
แน่นแน่นมันผมก็ว่ามันสวยใบรวงมันก็สวย
พวกโรคพวกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีมองเห็นข้าวผมก็หายเหนื่อย
อ๋อหายเหนื่อยโอ้หายเหนื่อยสิพี่ <laughs> หว่านรอบเดียวพี่เกี่ยวซะ3รอบไม่หายเหนื่อยได้ไง
นอกจากลุงวินัยจะหายเหนื่อยแล้วคุณกิติเองก็พลอยยินดีตามไปด้วยที่แนะนำอะไรไปแล้วใช้ได้ดีอย่างนี้
ผมว่าดีนะคนอื่นจะว่าไงก็ไม่รู้นะ
เหรอ
ผมว่าน่าใช้มากๆ
แล้วรอบที่ผ่านๆมาเนี่ย20 ไร่เนี่ยได้มากี่เกวียนกี่ตัน
ประมาณ บางหน้าก็20บางหน้าก็21
มันหมายความว่า ข้าวพี่เนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าไร่ละถังแล้วนะไร่ละตันแล้วนะถ้าอย่างเงี้ย
ครับครับ
เพราะมัน3 รอบ
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
2 รอบที่ผ่านมาน่ะซัดไป40 ตันแล้วนะไอ้นี้อีกนะผมว่ามี50-60 ตันอะ ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ถูกป่ะเพราะว่าเราเก็บ3
ครับ
รอบ ข้าวตันเท่าไหร่นะ
8,000 ฝ่า
8,000 กว่า20 ตัน
ครับ
160,000ผมตีกลมๆเลยนะไม่ต้องมี21
ครับ
ตันนะเพราะ
ครับครับ
บางทีมี21 ตัน20 ตันนะครับ160,000 3 รอบ เอา3คูณ160,000สิ6 38 480,000 500,000เลยนะ
ครับ
แล้วพี่ลงทุนเท่านี้เองนะ
ครับลงทุนไม่ค่อยเยอะ
แล้วพี่เอาช้างสยามมาใช้ชุดเดียวถูกไหม
ครับคุ้ม
จริงป่ะ
ครับไม่เคยเห็น
ตั้งแต่ทำนามา
ผมไม่ ครับ
พี่ใช้3 อย่างใช่ไหม
สามอย่าง
ช้างสยามช้างนาคช้างทอง
ครับ
จบเลย
ครับ
ฮอร์โมนได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้
แล้วปุ๋ยก็ใช้ลดลงด้วย
ลดลงครับ
เดี๋ยวพี่มันประหยัดมากเลยนะ
เม็ด ประหยัด
แล้วตอนฉีดเนี่ยมันแบบเหมือนพวกฉีดยาพวกอะไรอย่างนี้ไหม
มันก็ไม่มีกลิ่น
ไม่มีนะ
ครับมันปลอดภัยเลยมันไม่เหม็นไม่อะไร
เมื่อก่อนเนี้ยเราเคยแบบใช้พวกยาถูกไหม
ครับ
มันผิดกันเลยไหม
ผิดกันเยอะผิดกันเยอะมากๆเมื่อก่อนนะบางทีอาทิตย์นึงเนี่ยฉีด วันจันทร์เนี่ย
ครับ
มาดูหนอนมันไม่ตายก็
อ๋อมันดื้อยาเหรอ
วันพุธวันพฤหัสก็ต้องไปเอามาอีก ชุดมันเยอะ
โอ้โห
ต้องมาใช้นี่มันไม่ได้เป็นอะไร
ไอ้เมื่อก่อนเนี้ย พวกยาหนอนยาเพี้ยยาอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับเชื้อราเยอะเยอะ
หมดเยอะไหม เหรอ
เยอะพอเก็บเกี่ยวก็ไปจ่ายครับว่าทำไมเงินไปไหนหมดต้องจดว่าค่ายาเท่านั้นค่าปุ๋ยเท่านั้นค่ารถค่าแรง
โอ้
ต้องจดหมด
หมดเลยนะ
ครับ
เผลอๆไม่เหลือค่าแรงตัวเอง
ครับแต่นี้มันลงทุนน้อยครับ
ก็ใช่น่ะสิครับลุงวินัยใครที่ได้ลองก็บอกแบบนี้กันทั้งนั้นว่ามันลงทุนน้อยจริงๆแต่สิ่งที่ได้กลับคืนมามันคุ้มค่าซะยิ่งกว่าคุ้มกับการทำนามาแล้วหลายสิบปี
พี่ทำนามากี่ปีละ
โอ้โห40 ปี40 ปีขึ้น
40 ปี
ครับ
เคยเห็นอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับ
เอาง่ายๆผมว่าพี่ลองมาแทบทุกอย่างละ
ครับลองหมดลองหมด
จริงป่ะ อะไรดีพี่ก็ลองมาหมดอะ
ลอง
แทบทุกอย่าง
แพง ทุกอย่างแพงแล้วไม่ได้ผลด้วยที่ผ่านมา
แพงแล้วไม่ได้ผลด้วยอันนี้ดีนะอันนี้ดีเหมือนเราลองผิดลองถูกเนาะ
ครับ ครับ
แพงแล้วไม่ได้ผลด้วยและไอเนี่ย 1,500 จบไหม
จบผมว่าน่าใช้มากๆฮะ
พี่ไม่คิดเลยเหรอ จบเลยเหรอ
จบ
มันไม่ต้องมีตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่าง
ครับครับ
ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่
โอ้โหมันหลายอย่าง
เกิน 1,500 อยู่แล้ว
เกิน
ใช่ป่ะ
ผมว่าช้างสยามมันถูกว่าน่าใช้ มันได้
แล้วมันเห็นผลด้วย
ครับ
ถ้า ชาวนา คนทำนาคนทำข้าวเนี่ยพี่ได้ใช้ช้างสยามได้ใช้อะไรแบบเนี้ยฟื้นตัวไหม
ฟื้นผมว่าฟื้นมันลงทุนน้อยครับแล้วพอฉีดช้างสยามไปแล้วมันใหญ่ขึ้นเขียวขึ้น ดีวันดีคืนอ่ะ
ดีวันดีคืน
แล้วมันก็เป็นสภาพแบบนี้
โอ้ยนี่คืนทุนแล้วเนี่ย
ครับ
1,500แล้วเก็บ3รอบพี่
จริง
โอ้ มันคืนทุนตั้งแต่รอบแรกแล้วมั้งใช้ต่อไหมพี่มันฮะ
ใช้ อย่างอื่นไม่ใช้แล้วไม่เอาแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
ครับพอใจมากๆ
เอาจริงๆมันยิ่งกว่าพอใจอีกนะครับที่เห็นอย่างนี้ก็อย่างที่ลุงวินัยแกบอกล่ะครับถ้าเกษตรกรหันมาใช้แบบนี้กันเยอะๆก็จะฟื้นตัวและตั้งตัวได้แบบไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆเลยล่ะครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม